เออ
ครับ
อ่ะอยู่ๆอยู่ๆก็กลายเป็นคุณพ่อซะอย่างนั้น
ครับเป็นป๊าป๊าครับ
เออ
เออยังไงคะ
เออ
ก็มีลูกชายสองคนครับ
อ่า
เออ
แล้วมาอยู่ๆตัด
ไม่ใช่สองคนสองตัว
ตัวเออ
เออ
ใช่
แล้วอยู่ๆตัดสินใจ
แต่ทำไมถึงอยากเลี้ยงเพราะอะไร
คือผมมาอยากเลี้ยงมานานมากแล้วครับ
เออ
น้องโกลเด้นอ่ะ
เออ
ใช่อยากเลี้ยงโกลเด้นมานานมากแล้ว แต่ว่ารู้สึกแค่ว่าตอนเนี้ยช่วงเนี้ยพร้อมพร้อมที่จะเลี้ยงแล้วจริง ๆ ก็เลย ตัดสินใจไปดู
อืม
แล้ววันที่ไปดูอ่ะคือใจอ่ะตอนแรกจะเอาตัวเดียว แต่ว่าจริงๆอ่ะอยากได้สองตัวอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราเราคิดว่าวันหนึ่งที่เราทำงานเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับเราจะไม่มีเวลาอยากให้เขาอยู่เป็นเพื่อนกันเล่นกัน วันที่เราไม่อยู่เขาจะได้ไม่ติดคนมากอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แต่ไปถึงก็คุยไปตัวเดียว
เออ
เจ้าของเอามาสองตัวมาวางแล้วบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
เออ
พ่อแม่เดียวกัน
เออเออ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะพากมายังไงก็เลยเอามาหมดเลย
เออ
ก็โดนตกไปเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยจัดไปเลยสอง
ทีเดียวสองตัวเลย
ใช่ครับสองตัวเลย
เลี้ยงยากไหมพี่โอมเหมือนที่เราคิดไหม
ไม่ยากครับคือยากอะมันไม่ยาก แต่ว่าน้องเขาซนแล้วน้องเขาต้องการแบบเวลาเราต้องให้เวลาเขาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ
เออ อืมอืม
เอเออาจจะเข้าห้องน้ำเออาจจะทำธุระของน้องเขาหรือว่าเออ
เออ
พอเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆนั้นนะเขาก็จะเห่าเรียก ไม่ได้เห่าแบบโมโหอะแต่ว่าแบบเรียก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 อ้อนอ้อนอ้อน
อ๋อ เออ ให้มาหา คือเขาอยากเล่นใช่ไหม
น้องอ้อนครับ
แต่โกลเด้นเขาติดเล่นมากเลยนะแล้วเราเรามีเวลาน้อยมันเราจะทำยังไงอ่ะ
ใช่ มีน้องชายช่วยเลี้ยงครับน้องไทยครับ
อ๋อ
ใช่
คือเขาจำเราได้แล้วตอนนี้หลังจากที่เรารับมาจากฟาร์ม
ผมว่าเขาจำได้ครับ ผมว่าคิดว่านะ <laughs> คิดว่าจำได้แล้ว คิดว่าจำได้เพราะว่าเห็นหน้าแล้วก็เดินมาเล่นด้วยเลย แต่แต่ถ้าเป็นแบบคนอื่นมาบ้านยังไม่ขนาดนั้นครับจำได้แต่ว่าจำยังไม่ได้โฟกัสเราขนาดนั้น
เออ
จะยังติดเล่นกันเองเหมือนเด็กอะเด็กที่แบบว่าอ่ะจำป๊าป๊ามามาได้ แต่ว่า
เออ
ติดเล่นกันเองมากกว่า
ตั้งชื่อแล้ว
ตั้งชื่อแล้วครับ
อ่าใช่ตั้งชื่อ
ชื่อว่า
ชื่อน้องโกกับน้องเด่นครับ
อ่าทำไมทำไมยากอย่างนั้นอ่ะทำไมยากอย่างนั้น
อ๋อยากเลยง่ายๆเลยเนาะ
ตอนแรกตัวที่ผมบอกว่าอยากมีตัวเดียวอ่ะจะให้ชื่อน้องเด่น
เออ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้พอมาอีกตัวหนึ่งก็ ไม่ได้อยากให้ชื่อโกเอ้ยอยากให้ชื่อเด่นอยู่
เออ
ก็เลยแบบยังไงดีอ่ะโกเด้นโกเด้นโกเด้นวันนี้เราโกเด้น
ง่ายๆเออ
น้องมาไหม
มาไหม
มา
อ่า
มา แต่ถ้าน้องเขาร้อนหรือว่าน้องเขาหิวอะไรจะไม่ค่อยมา
อืม
เขาจะงองแงมากกว่า
เห่อไหมคะส่วนตัวเห่อ
แล้วเราจะมีเวลาเหรอเนาะ
เออไหม
ไม่เห่อแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าเห่อแล้วกันเรียกว่าให้เวลากับน้อง พอมีเวลากับน้องเราเราอยู่กับน้องแล้วเรามีความสุขเนี้ยเราก็เลยถ่ายวิดีโอเล่นกับน้องบ่อย
แล้วมันทำให้เราแบบอยากกลับบ้านไปเจอน้องมากขึ้นไหม
เนี่ยครับผมอยากกลับบ้านก็เจอน้องมากเลย
อ่ะกลับไปเลยลูกสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าไปแกล้งน้อง
ไม่ไม่คือคือคือเหมือนเราต้องให้เวลากับน้องเขาไงแล้วแบบด้วยด้วยความที่น้องยังเด็กอะไรเงี้ยครับลูกยังเด็กก็เลยแบบว่า
เออเออเออ
อยากให้เวลาเขาเยอะๆอยากให้เขาโตมาแบบดีที่สุด
อืม
แปลว่าก็มีช่วงคิดถึงที่เวลาออก
โอ้ยตลอดครับ เปิดกล้องดูอะไรอย่างงี้
เออ
เออเออเพราะ
ตลอด
จะมีไปส่งแบบโรงโรงโรงเรียนบ้างไหมพี่โอมเพราะว่า
เราต้อง
ครับอ๋อ
บางบางคนเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบพาไปส่งโรงเรียนเพื่อแบบวินัยน้องเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออจะไปสอนไปสอนวินัย
เดี๋ยวครบสองเดือนเดี๋ยวพาไปหาหมอ ตอนนี้ประมาณห้าสิบวันละห้าหกห้าห้าสิบกว่าวัน
เออ เออ
พาไปหาหมอ พาไปหาหมอเสร็จก็จะถามหมอว่าควรจะไปยังไงต่อเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่เคยเลี้ยงยังไม่มีประสบการณ์เหมือนกันครับ
เออคือเรียนอันนี้คือแบบ
มือใหม่
แพลนไหม
จริงจังเลยกะจะดูแลจริงจังเป็นแบบ
จริงต้องจริงจังสิครับ มีชีวิตอ่ะ
เออ
เออเออ
ใช่ใช่
คือหมายความว่าแบบเป็นทฤษฎีต้องปรึกษาคุณหมอเหมือนเลี้ยงลูกเลยอ่ะ
มีเรียนรู้อะไรไหม
อย่างนั้นเลยครับ
อืม
นี่คือจริง ๆ ที่
ยากอย่างมันไม่ถูก
การไม่ได้แบบว่า
ก็นิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้มองเรื่องนั้น
แสดงว่าก่อนเลี้ยงเราได้ทำการบ้านไหมน้องโอมแบบดูนู่นดูนี่เหมือนดูว่าเราวิธีการเลี้ยงหรือดูแลน้องต้องใส่ใจน้องอะไรยังไงบ้าง
เออ
ทำการบ้านคร่าวๆแต่ว่าแต่ว่าพอยังไม่เจอของจริงอะไม่รู้หรอกอย่างบางคนก็บอกว่าไม่ดื้อไม่ซนเออเล่นเฉยๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงพอเจอกับตัวก็โอเคเริ่มปรับตัวได้อะไรเงี้ยครับ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมโอมเพราะเพราะสองตัว
ก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงอยู่ครับคือผมว่ากินแพงกว่าผมกิน
อ๋อ
ใช่
เออโอ้โหกินแพงกว่าผม
คือเราเลี้ยงยิ่งยิ่งกว่าเราอีก
คือค่าไฟผมผมค่าไฟผมขึ้นมา
การใช้จ่ายเยอะกว่าเราอีก อ่ะ
จาก สามพัน เป็น แปดพัน
โอ้โห
ใช่
ให้น้อง
แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ไม่รู้ว่าใจรัก
อืมหรือว่าทำห้องให้เขาเลยเหรอหรือยังไง
อืม
ก็ให้พื้นที่เขาเลยจากโซนที่ผมเคยอยู่มีมีพรมวางสบายๆก็เอาพรมออกหมด
อ่า
อืม
ขยับโซฟาไปอยู่มุม
อ่า
อ่า
บ้านสวยน้อยลงแต่เป็นพื้นที่ให้น้อง
อ่า
อ่า
แล้วเริ่มเละยังเขาเริ่มเพราะคัน
เออเริ่มเละหรือยัง
เริ่มตอนนี้เริ่มแล้วตอนนี้
ฟันไง เออแทะอะไรบ้าง
วันนี้สดๆเลยครับ
แทะ
เออ
พาขึ้นมาก่อนบนโซฟาก่อนมานี่
อะไร เออ
ฉี่
บน
เออ
เฮ้ย
โซฟา
เธอกลับไปนี่ค่ะไม่เหลือแล้วนะ
เริ่มแล้ว
เออ
เริ่มแล้ว
โซฟาจะเป็นโซฟานั่ง
โซฟาเธอไม่
ให้ไทย
พื้นแล้วนะ
เหลือละ
ให้ไทยดูให้อยู่ครับ
เอ
เ
ใช่ใช่
อ
ออ
นี่ก็คือดูเป็น ให้น้องตลอดไหมคะ
เกือบตลอดครับช่วงนี้อากาศร้อนครับแต่ถ้าเป็นฝนตกก็ไม่ค่อยเปิด
เออ
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ตั้งติดตั้งกล้องไว้ส่องน้องเนาะเพื่อเราออกไปข้างนอก
ใช่ครับ ติดครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไว้แค่เวลาออกมาข้างนอกเวลาบางทีแบบผมทำอยู่หลังบ้านผมก็เปิดดู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่
คุณก็ดูเป็นพ่อแล้วนะ
เออ
ขนาดเออทั้ง
โอ้ไม่ไม่รู้อ่ะ
เออเหอะอ่ะ
คิดถึงทั้งแบบอยากกลับบ้านอย่างเงี้ยนะ
อืม
ให้ทำไงได้เราซื้อเขามาแล้วเราแบบว่าเราเลือกที่จะรับเขามาเลี้ยงอ่ะเรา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 ตั้งใจที่จะเลี้ยงอยู่แล้วแล้วเรารัก
เออ
ด้วยความรักจริงๆอ่ะ
ก็ต้องดูแล
อืม
เออมันมันมันเริ่มเหมือนเห็นตอนที่ผมเด็กๆแล้วแบบ
เออเออ
ป๊าม้าแบบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ
อ่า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 
เริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจความเหนื่อยของป๊า
ยัง
ไอ้
เออเออยังไม่เริ่มหนูยัง
ยังไม่เริ่มยังไม่เหนื่อยยังไม่
ไอ้ยังไม่นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่านิดนึง
ไม่เริ่ม นี่มันจุด
จังหวะที่เราไม่เออจังหวะที่เราไม่อยู่บ้านจะมีคนดูแลไหมโอ
นี่เพิ่งจุดเริ่มต้น มีครับมีครับมีน้องชายอยู่ครับน้องชาย
ก็จะสลับกันดูแล
ใช่ครับถ้าถ้าวันไหนไม่อยู่เลยแม่เข้ามาครับ
อืม
แม่เข้ามาช่วยกันอยู่
อย่าง
ตอนนี้ก็คิดถึงแล้วเนาะ
คิดถึงครับ
เดี๋ยวให้น้องกลับไปหาน้องมายิ
ล่ะ อ่าล่าสุดออกกำลังกาย
อ่า
ครับ
เออเป็นไงผลงาน
ออกกำลังกายเป็นไง
หุ่นเราทำไมสปะละไอ้กล้ามขนาดนั้นเลยยังไงฮะ
ก็ ลีนครับช่วงนี้ลีนลีนจัดๆครับ
เออเรามีเป้ายังไงคุณ
โชว์เยอะเหมือนกันนะพี่โอมพักหลังอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้โชว์
ฉันไม่มั่นใจเลยว่าตอนนี้มัน
เอ้า
เออ
ยังไงแล้ว
ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์อะไรขนาดนั้นโอ้โห
ก็เราตั้งใจเล่นมาเราก็ต้อง
ก็ต้องนิดนึง
อันไหนล่ะ
ไหนอะฉัน
นิด
ไหนล่ะ
ไม่เห็นเลย
นึงไหม
มันเป็นยังไง
เธอ
ไหนล่ะ
insert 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 หน่อยไป
insert หน่อย
อ่าไอ้คือ
อ้า
อ่า
อ่า
ไม่เห็น
ไม่ได้อยากดูเออ
ห้องน้ำไปทางไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำทาง ห้องน้ำเชิญ
คนทางบ้านเขาอยากดู
ไม่ใช่
insert ไปหน่อยไป
เหนื่อยไอจีไง
อ่า
อ่า วันนี้วันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่ใช่ไงในไอจีมันอาจจะนานแล้วไง
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้งานเตะบอลผมก็แอบแบบเนี่ยเช็ด
โอ้ยเออฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็น
หรอ
หน้าเช็ดหน้า
เออ
ไม่พี่ไม่เห็น
นิดนิดนึง
ในเช็ดหน่อยว่ามันเหงื่อมันออกนั้นเช็ดหน่อยดิ
ไงเออ
ฉันหน่อยเอา
ใช้เวลาปั้นนานไหมโอ้
แกล้งทำไม
เอ่อผมว่าไม่นานมากแต่ใช้วินัยครับ
จากข้างล่าง
อยู่ที่ความสม่ำเสมอในการทำ
เออ
ถ้าเราจริงจังแล้วเราแบบควบคุมมันจริงๆแล้วตอนที่จังหวะที่เราทำเราทำจริงๆมันจะได้ออกมาแบบนี้
รวมเรื่องการกินด้วยไหมอาหารที่
ไม่ครับ
ไม่ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ไม่คุมครับกินธรรมชาติชาวบ้านกินเลยครับ
นะ อืม
พอใจแล้วเนาะพี่โอมเนาะหุ่นตอนนี้เนาะ
พอใจครับพอใจครับ
แต่กล้ามเราชัดมากเลยนะ
เออ
คือเอางี้ดีกว่าผมมาต้องการให้หน้ามันเรียวพูดตรงๆไม่ใช่ไม่ไม่เล่นกล้ามแบบเพื่อให้หน้ามันเรียว
เออ
ทำไม
เพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่ผมไม่กล้าฉีดหน้าผมพูดตรงๆเลยพวก
อ๋อกลัว
เออ
ฉีดให้ให้มันเป็นกรอบอะผมไม่กล้าฉีด
เข็ม เออ
พอไม่กล้าฉีดแล้วผมต้องต้องแบบทำไงก็ได้ให้ตัวมันลีนอะ
อ่า
พอพอแฟตมันลงอะหน้ามันลงด้วย
ว่าแล้วนะฉันว่า
ลงเองอัตโนมัติ
ใช่ครับก็เลยก็เลยเป็นสาเหตุของ
กลัวเข็มเหรอพี่โอมกลัวเข็มหรือไง
ไม่อยากทำมา
เออ
อ๋อ
ใช่อยากให้มันมีความธรรมชาติไว้
อ่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็คือแปลว่าโดยปกติไม่ใช่คนที่ถ้าอ้วนแล้วออกหน้าจะ
ไม่ครับ ออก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 หน้าครับ
ว่าแล้ว
ก็เลยต้องลดน้ำหนัก
ก็เลยต้องออกกำลังกายแลกลด
อืม
ต้องอยู่ใน
ลดน้ำหนักก็ไม่ไม่เชิงเพราะว่าผมก็ไม่คุมการกินผมก็อยากมีความสุขกับการกินอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
เออ เออ
แลกกันเวลาออกกำลังกายก็คือออกหนักอย่างที่ในคลิปเวลาผมลงเรื่องออกกำลังกายก็คือต้องแลก
แต่อย่างนี้คุณต้องมีวินัยมากเลยนะ
อ่าครับวินัยอีกเรื่องหนึ่งครับใช่สองอย่าง
อืม
งานเซ็กซี่งานเซ็กซี่เข้าพร้อมพร้อมรับไหม
เวลายกอืม อืม
พร้อมครับมาเลย
อ่า
นี่ โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ